สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้องเนาะ ก็ โอ้ยพี่น้องทุกท่าน น่าเหลือเชื่อนะครับ ทุกท่านเนาะ ดำสามคนนะครับ แปลงนี้นะครับ จากนู้นนะครับ พี่น้องนะ มาถึงตรงนี้เนาะ ก็จนแล้วเสร็จนะครับ โอ้ยเร่งสุดขีดเลยพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ <laughs> ก็ เหลือนะครับ แปลงนี้นะครับ พี่น้องกับแปลงตะกร้าแล้วก็แปลงด้านล่างนะครับ ก็ จะจ้างคนนะครับ พี่น้องเนาะ จ้างนำบ้านหลังนู้นนะครับ พี่น้อง สองผัวเมียนะครับ ให้มา ดำช่วย เพราะว่าแปลงด้านล่างนี่มัน มันค่อนข้างที่จะดำยากนะครับ พี่น้องเพราะว่าปั่น รอบเดียวนะครับ พี่น้อง เป็นนาใหม่ด้วยเนาะ สำหรับแปลงแปลงนี้ก็ น่ะดำง่ายนะครับ พี่น้องแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวจะสูบน้ำขึ้นมาใส่ นะครับ ในวันพรุ่งนี้นะ ก็จะลงไปดำแปลงด้านล่างก่อน นะครับ แล้วก็ดำ บริเวณที่เว้นทางรถไถลงไปเนาะ ชาวไร่ชาวนาก็แบบนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ <laughs> ก็ ผมว่านะฮะ เอฟ ซี มัน มันดีกว่าหว่านนะครับ อืม มันดีกว่าหว่านเนาะเพราะว่านาเรานี่ นะมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทำสามคนนะฮะในปีนี้เนาะ อ่า อ่าสี่คนเนาะกับแม่ยายนะครับแม่ยายเป็นคนถอนถอนกล้า ผมแม่ว่าต่อยลุงนี้นะครับ ก็ ลงมาดำนะครับ อ่ะ ก็ เห็น เอฟ ซี นะคอมเมนต์มานานแล้วแหละนะครับนะเรื่อง อ่า แม่น้องก้อยเนาะ กับน้องก้อยนะครับ เอฟ ซี ไม่เห็นนานนะครับ พี่น้อง ก็จะมา เล่าให้พี่น้องทางบ้าน ได้ฟัง นะครับในคลิปนี้นะคลายข้อสงสัยนะฮะ เอฟ ซี สงสัยเนาะทำไมไม่เห็น เอ่อแม่น้องก้อยกับน้องก้อยเลย นะครับ ก็ แม่น้องก้อยนะกับน้องก้อยนะครับ อ่าอยากกลับบ้านนะซึ่งแม่น้องก้อยอยู่ที่บ้านคนบุญ นะครับ พี่น้องอ่าก็ มาอยู่กับลุงนี้เนาะ ได้หกปี นะครับ พี่น้อง อ่าน้องก้อยนี่ก็เป็นลูกติด นะครับเป็นลูกติด มานะครับลุงนี้ไม่มีลูกนะครับ พี่น้อง นะอยู่ด้วยกัน มา หกปี นะครับ แล้วทีนี้นะ แม่น้องก้อยนะบอกว่า อยากกลับบ้าน นะอยากกลับไปอยู่บ้าน นะครับ ก็เลยเกิดความไม่เข้าใจกัน นะครับ หนูนี่ไม่อยากกลับนะฮะ แต่แม่น้องก้อยอยากกลับไปบ้านคนบุญก็เลยแยกกันนะครับ อืม นะกลับก็กลับนะครับแต่ลุงนี้ไม่กลับนะครับพี่น้อง ส่วนน้องก้อยก็ ไม่รู้ยังไงนะฮะ เอฟ ซี เนาะกลับไปหนึ่งเดือนแล้วนะครับพี่น้องเนาะ แยกกันหนึ่งเดือนแล้วนะครับ นะ เขาเรียกว่าบ้านๆก็ หย่ากันนะครับทุกท่านเนาะอ่าหย่ากันนะครับ ตรงนี้ก็อยู่คนเดียวนะครับพี่น้อง นะฮะ อยู่คนเดียว นะครับอยู่ที่นอนอยู่ที่บ้านนี่แหละ นะครับส่วนแม่น้องก้อยก็กลับบ้านแล้วนะครับพี่น้องเอ๋ย ต่อไปนี้นะ ทางช่อง ช่างนี้ ชาแนล นะครับก็จะมีแต่ลุงนี้นะครับ เป็นคนบรรยาย นะฮะทำไร่ทำสวนนะฮะ ก็ไปกับผมนะครับพี่น้องนะไปหาอยู่หากิน นะครับ ก็นี่แหละครับพี่น้องเอ๋ยนะ มันเกิดความที่ไม่เข้าใจกันนะครับ ทุกท่านก็อ่ะแยกกันก็แยกกันนะครับ ผมก็ตอนแรกก็ไม่อยากจะทำคลิปหรอกครับแบบนี้เนาะ เห็น เอฟ ซี ถามมาเรื่อยๆนะครับก็เลยเอ้ามา พูด ให้ เอฟ ซี ฟังหน่อย นะครับตอนนี้ ลุงนี้ ถือว่าเป็นโสดนะครับ <laughs> ลุงนี้โสดนะครับพี่น้อง นะ ก็ไม่เป็นไรครับพี่น้องเอ๋ยนะนอนอยู่บ้านคนเดียวเนาะลุงนี้ก็ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับพี่น้อง นะ ไม่มีลูกนะครับตรงนี้ไม่มีลูกนะครับพี่น้องนะ เอา อยู่กับแม่น้องก้อยนะแม่น้องก้อยก็เป็นลูกติดมานะครับ เอฟ ซี ก็ คงจะไม่สงสัยอีกแล้วนะครับพี่น้องเนาะก็เห็นสอบถามเข้ามาผมก็มาตอบให้ พี่น้องฟังในคลิปนี้เลย นะครับ ต่อไปนี้นะลุงนี่ก็ ไปไหนมาไหนนะไปคนเดียวนะครับ ไปไร่ไปสวนเนาะบางทีก็ไปกับผมนะครับทุกท่านเนาะ นี่แหละเนาะทุกท่านเนาะคนไม่มัน ยังไงล่ะอยู่ด้วยกัน เกิดความไม่เข้าใจกันนะครับก็อ่ะต่าง ฝ่าย ก็ ยังไงล่ะมันมันพูดยากนะครับทุกท่านเนาะ พูดแทน <laughs> หลวงนี้ไม่ได้นะครับทุกท่านเนาะเพราะว่าเราอยู่ก็ ยังไงล่ะ เนาะ ประมาณนี้นะครับทุกท่านเนาะเรื่องลุงนี้นะครับ มาเล่าเรื่องนากันต่อนะครับ วันนี้ก็ คงจะไม่ขึ้นไปกรีดยางนะครับเพราะว่าเหนื่อยซะเหลือเกินนะครับกรีดตอนไหนก็ได้เนาะยางเราดำนาเราก่อนนะครับ ให้มันทันฟ้าทันฝนนะครับพี่น้อง ยางไปกรีดตอนไหนก็ได้นะครับ ถ้าพี่น้องได้ยินเสียงก็เป็นเสียงรถไถผมนี่แหละเนาะบ่าวปุ้ยนะไปปั่นนาให้ย่าหนิงนะครับผมไม่มีแรงนะครับพี่น้อง บ่าวปุ้ยกลับมาจากทำงานก็อ่ะบ่าวปุ้ยไปปั่นให้หน่อย นะครับ บ่าวปุ้ยก็กำลังจะปั่นนาย่าหนิงเนาะซึ่งย่าหนิงมาถอนกล้านะอยู่ที่ตะกร้านี้เนาะมาขอ แม่ยายนะ ไปปักดำเพราะว่า น้ำท่วมนะครับเพื่อนหว่านเอาเนาะ มันไม่ออกนะครับ นี่ มันไม่สู้ดำเนาะทุกท่านเนาะผมว่านี่นะฮะ ปักดำได้แล้วอู้ยสวยนะครับพี่น้องเอ๋ย รอแต่ ใส่ปุ๋ยนะครับอ่า รอใส่ปุ๋ย นะ ปีนี้ก็ลุ้นนะครับพี่น้องว่าจะได้ เหมือนปีที่ผ่านมาหรือเปล่าเนาะ ปีที่ผ่านมานี่ หนึ่งร้อยสิบสี่กระสอบนะครับ ปีนี้ก็ <laughs> ใน มันก็ขึ้นอยู่กับฟ้ากับฝนเนาะทุกท่านเนาะ ถ้าฝนดีนะมันก็ได้ผลผลิตเยอะนะครับ ถ้าฝนไม่ดีนะครับ หญ้ามันก็ขึ้นนะ ก็ได้สูบน้ำใส่นะครับพี่น้องเนาะ มันก็ผลผลิตไม่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ สู้ฝนฟ้าดีนี่โอ้ผลผลิตได้ได้เยอะเนาะ อ่ะประมาณนี้ครับเล่าสู่กันฟังนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ